สวัสดีครับ วันนี้ผมอดัม ชาเนลนะครับ จะพาท่านมาชมทาวน์เฮาส์2ชั้น 3 ห้องนอนหรูนะครับ อยู่ใจกลางเมืองปัตตานีนะครับ ใกล้ๆกับสถานศึกษาสำคัญของม.ปัตตานีนะครับ แล้วก็ใกล้ส่วนราชการต่างๆ ผมจะพาท่านชมข้างในนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรลักษณะสวยงามแค่ไหนอย่างไรนะครับ ขอให้ท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ ห้องแรก ห้องออกไปก็เป็นโรงรถนะกว้าง 6 เมตร ยาว 6 เมตรนะครับ สามารถจอดรถได้ สะดวกสบายข้างหน้าก็มีวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวจากตรงนี้ยาวเข้าไปเป็น ขนาด 7 เมตรนะครับ มีห้องน้ำมีแถมเคาน์เตอร์ให้ เรียบร้อยนะครับ มีไฟดีไลท์สวยงามนะครับ ตกแต่ง แถมเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ อันนี้คือชั้นล่าง ข้างหลังก็จะมีที่ว่าง สำหรับ ไว้ทำครัวไทยได้ 33 เมตรนะครับ ห้องน้ำตกแต่งนะครับ ให้ท่านครบนะครับ มี ครบครันนะครับ จากชั้นล่างนะครับ ความยาวของบ้าน 16 เมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ 112 ตารางเมตรนะครับ เราไปดูชั้น 2 กัน นะครับ พื้นที่ชั้น 2 นะครับ มี 3 ห้องนอนนะครับ ห้องนอนกว้างเราจะให้ดูกันรวบรัดนะครับ พื้นที่ชั้น 2 นะครับ ให้ท่านได้ชม กันนะครับ นี่คือพื้นที่ชั้น 2 ห้อง 2 ห้อง 1นะครับ ห้องนอนใหญ่ มันจะมีห้องน้ำด้วยนะครับ มีห้องน้ำด้วย นะครับ มีฝักบัวใหญ่ด้วยนะครับ ห้องนอนหนึ่ง ช่วงนี้อยู่ในระยะเวลาตกแต่งอยู่นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่า ถ้าสีสันยังไม่สวยงามก็จะมีการเก็บสีให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ปูด้วยพื้นเกรนิโต้ ขนาด 60 นะครับ ห้องนอนที่ 2 นะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอน อเนกประสงค์นะครับ กว้าง ยาว 4 เมตร กว้าง 3 เมตรนะครับ ยาวสามารถใช้เป็นห้องรับ อเนกประสงค์ได้ทุกชนิด รวมทั้งห้องนอน ของบุตรสาวได้ด้วยนะครับ เป็นอยู่ตรงกลาง นะครับ ประการที่ 3 ห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่นี่เป็นห้องนอนด้านหน้านะครับ ซึ่งมีวิวทิวทัศน์สวยงาม นะครับ ผมจะให้ท่านได้ชมรายละเอียด นะครับ มีวิวทิวทัศน์รอบทิศทางนะครับ 360 องศาทีเดียวว่างั้นเถอะ เป็นบ้านที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามสะอาด นะครับ บ้านสะอาดว่างั้นเถอะนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะไม่มีตึกราบ้านช่องอีกนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมุ่งไปสู่ มหาวิทยาลัยชั้นนำของ ปัตตานีนะครับมอ.ปัตตานี และศูนย์ราชการศาลากลางจังหวัด รวมไปทั้งส่วนราชการต่างๆ และแหล่งธุรกิจด้วยนะครับ ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ เป็นแหล่งใจกลางดังนั้นถ้าผู้ใดสนใจก็ ติดต่อ ดูบ้าน ตัวอย่างได้เปิดจองได้ตลอดเวลา 096 104 2195 096 104 2195 นะครับ มีของแถมนะครับ แอร์หนึ่งตัวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่อง มุ้งลวดเหล็กดัดทั้งหลังเคาน์เตอร์ครัว นะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้าใครจองหรือทำสัญญา จองในเดือนภายในเดือนเมษายน จะแถมทองคำหนัก1 บาท ให้ด้วยนะครับ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ